วันนี้จะมาสอนร้อยเชือกแบบไม่ผูกเชือกแบบนี้นะครับ มีถามมานะครับ วันนี้จัดให้ครับนะครับ ก็คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบไม่ชอบร้อยเชือก ถ้ามันมีพวกผ้ายืดอยู่แล้วนะครับ โดยหลักการของมันแล้วการทำงานของมันก็คือหลักการซ่อนเชือกก็คือเนี่ยเชือกจะเป็นแบบนี้ครับ เชือกจะอยู่แบบนี้ เราจะเก็บไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ มาดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยครับก็ตัวเนี้ยผมลองใส่แล้วกระชับพอดีเป๊ะนะครับ ผมจะร้อยเชือกเก็บไว้ด้านในเนี่ยสังเกตด้านในมันจะเป็นเชือกแบบแบบนี้นะครับนี้วิธีการก็คือเราจะดึงให้ปลายเชือกเนี่ยให้มันเหลือเท่าที่เราอยากจะให้เหลือนะครับ แล้วเราก็แบ่งไปให้กับแถวที่สองเท่านี้แถวที่สามแถวสุดท้าย มันจะมีด้านในตัวนี้เราก็ดึงดึงเชือกออกมา ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เลือกความย่นได้พอเราดึงดึงมาอย่างเงี้ยครับ เชือกมันจะค่อนข้างแบบนี้ เก็บเชือกมา ก็ดึงมาแบบนี้ พอเราจัดได้ที่แล้วครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะหลวมๆหน่อยนะครับอ่าด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้จะมองเห็นชัด อีกทริคนึงที่อยากจะบอกนะครับ ปลายเชือกแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันแตกหรือว่าหักนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้ ม้วนเข้าไปแบบนี้นะครับ เพราะเวลาปลายเชือกหักหรือว่ามันแตกเนี่ย เวลาร้อยเชือกอะร้อยค่อนข้างยากครับ เนี่ยเชือกมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Phantom หกนะครับ นี่ลองใส่กันดูนะครับคู่นี้ใส่แล้วมาจะออกมาประมาณไหน กระชับดีครับ